สวัสดีค่ะ ในวันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ การศึกษาความเสี่ยงในการเกิดภาวะสมองเสื่อมของผู้สูงอายุตอนต้นที่มีปัญหาโรคไม่ติดต่อเรื้อรังค่ะ
ความสำคัญของปัญหา การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุกำลังเป็นประเด็นที่หลายประเทศทั่วโลกให้ความสำคัญ โดยบริบทสังคมผู้สูงอายุของประเทศไทย ปัจจุบันกำลังเปลี่ยนผ่านเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ ซึ่งบทบาทของกระทรวงสาธารณสุขนั้น มีเป้าหมายในการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ โดยเน้นที่ว่าประชากรที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป มีการเตรียมความพร้อม และมีการตรวจสุขภาพเมื่อถึงวัยผู้สูงอายุ การให้ข้อมูลข่าวสารและความรู้แก่ประชาชนทุกเพศทุกวัย เกี่ยวกับกระบวนการที่ประชากรมีอายุสูงขึ้น ซึ่งมีสาระครอบคลุมสถานการณ์ แนวโน้ม สาเหตุและผลที่ตามมาของการมีอายุสูงขึ้นของประชากร พฤติกรรมศึกษาต้องทำทั้งในระบบการศึกษาในและนอกโรงเรียน ทั้งอย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการ และต้องอาศัยสื่อการสอนและสื่อการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ ทั้งนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายให้คนทุกเพศทุกวัยอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในสังคมผู้สูงอายุ
ทำให้ผู้ประเมินสนใจศึกษา เรื่องการศึกษาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุของภาคใต้ โดยใช้วิธีการสัมภาษณ์และการประเมินผู้สูงอายุโดยตรง ซึ่งผลที่ได้จากการประเมินครั้งนี้ทำให้ได้ข้อมูลการดำเนินชีวิต ข้อเสนอแนวทางการเตรียมความพร้อมด้านคุณภาพในการดำเนินชีวิตในการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ รวมถึงการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างชุมชนและท้องถิ่น
วิเคราะห์ข้อมูล การวิจัยครั้งนี้เป็นการศึกษาความเสี่ยงในการเกิดภาวะสมองเสื่อมของผู้สูงอายุตอนต้นที่มีปัญหาโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง โดยมีกลุ่มตัวอย่างเป็นผู้สูงอายุตอนต้นที่มีปัญหาโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ภายในชุมชนที่อาศัยอยู่ในภาคใต้และภาคอีสาน โดยปัจจัยที่ศึกษาได้แก่ความสามารถในการดำเนินชีวิตประจำวัน และการประเมินภาวะสมองเสื่อม ทำการศึกษาจำนวน 25 ราย ตั้งแต่เดือนธันวาคม พ.ศ. 2564 ถึงเดือนมกราคม พ.ศ. 2565 ซึ่งทำการเก็บข้อมูลด้วยแบบสอบถาม จากนั้นทำการรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูล ผลของการวิเคราะห์ข้อมูลจะนำเสนอในรูปแบบตารางค่ะ
รายละเอียดแบ่งเป็น 2 ส่วนดังต่อไปนี้ค่ะ ส่วนที่ 1 ข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลความเจ็บป่วย กลุ่มตัวอย่างที่ใช้สำหรับการศึกษาครั้งนี้เป็นผู้สูงอายุตอนต้นที่มีปัญหาโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ภายในชุมชนที่อาศัยอยู่ในภาคใต้และภาคอีสานจำนวน 25 ราย พบว่าส่วนใหญ่เป็นเพศชาย ร้อยละ 52 และมีอายุส่วนใหญ่อยู่ในช่วง 60-65 ปี ร้อยละ 80 มีอายุเฉลี่ย 62.68 SD เท่ากับ 2.92
ดังแสดงในตารางที่ 1 นี้ครับ
ข้อมูลเกี่ยวกับความสามารถในการดำเนินชีวิตประจำวัน ข้อมูลเกี่ยวกับความสามารถในการดำเนินชีวิตประจำวัน และการประเมินภาวะสมองเสื่อม ข้อมูลเกี่ยวกับความสามารถในการดำเนินชีวิตประจำวันจำนวน 25 ราย พบว่ากลุ่มตัวอย่างมีคะแนนความสามารถในการดำเนินชีวิตประจำวัน ต่ำสุด 19 คะแนน สูงสุด 20 คะแนน มีคะแนนเฉลี่ยความสามารถในการดำเนินชีวิตประจำวัน โดยรวมเท่ากับ 1.99 SD เท่ากับ 0.67 เมื่อจำแนกระดับความสามารถในการดำเนินชีวิตประจำวันตามเกณฑ์ 3 ระดับ พบว่ากลุ่มตัวอย่างทั้งหมดมีความสามารถในการดำเนินชีวิตประจำวันอยู่ระดับสูง ร้อยละ 100 ข้อมูลเกี่ยวกับการประเมินภาวะสมองเสื่อม พบว่ากลุ่มตัวอย่างมีคะแนนการประเมินภาวะสมองเสื่อมต่ำสุด 19 สูงสุด 30 คะแนน มีคะแนนเฉลี่ยการประเมินภาวะสมองเสื่อม โดยรวมเท่ากับ 2.78 SD เท่ากับ 0.32 เมื่อจำแนกระดับการประเมินภาวะสมองเสื่อมตามเกณฑ์ 3 ระดับ พบว่ากลุ่มตัวอย่างมีการประเมินภาวะสมองเสื่อมระดับปานกลาง ร้อยละ 4 และระดับสูง ร้อยละ 96
ดังแสดงในตารางที่ 2 นี้ค่ะ
วิเคราะห์ปัญหา เมื่อพิจารณาจะเห็นได้ว่าปัญหาด้านพฤติกรรมของผู้สูงอายุ ทั้งการดื่มแอลกอฮอล์ ไม่ออกกำลังกาย สูบบุหรี่ และการรับประทานที่มีรสจัด พฤติกรรมเหล่านี้จึงส่งผลให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพของผู้สูงอายุ ได้แก่ โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือดสูง ภูมิแพ้ โรคกระเพาะอาหาร โรคเบาหวาน โรคเกาต์ โรคหัวใจและหลอดเลือดสมอง รวมถึงความเสื่อมทางร่างกายของผู้สูงอายุที่ทำให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพอื่น ๆ เช่น ข้อเสื่อม ต้อกระจก เป็นต้นค่ะ
โดยปัญหาทั้งหมดนี้ส่งผลให้ผู้สูงอายุมีความสามารถในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้น้อยลงทำให้เสี่ยงต่อการหกล้มได้ อีกทั้งปัญหาสุขภาพเหล่านี้ยังส่งผลให้ผู้สูงอายุมีค่าใช้จ่ายในการรักษาที่เพิ่มมากขึ้น แต่เนื่องจากผู้สูงอายุส่วนใหญ่มีรายได้ที่ไม่เพียงพอและเป็นหนี้ ดังนั้นจึงควรมีการนำปัญหาเหล่านี้มาแก้ไข เพื่อเพิ่มศักยภาพในการดำเนินชีวิตของผู้สูงอายุและลดภาระจากผู้ดูแล และให้แนวทางในการส่งเสริมป้องกันภาวะสุขภาพของผู้สูงอายุดังนี้ครับ
แนวทางในการส่งเสริมป้องกันภาวะสุขภาพของผู้สูงอายุ 1. ประเมินความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวัน ADL 2. แบบทดสอบประเมินภาวะสมองเสื่อม Montreal Cognitive Assessment Basic MoCA B 3. การให้คำแนะนำการดูแลสุขภาพด้านต่างๆ เช่น การรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย งดการดื่มแอลกอฮอล์ งดการสูบบุหรี่ การระมัดระวังอุบัติเหตุ โดยเฉพาะการหกล้ม การไม่ใช้ยาที่ไม่จำเป็น เป็นต้นค่ะ 3.1 ควรลดปริมาณอาหารลงให้สัมพันธ์กับการใช้พลังงาน และรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ รับประทานผักและผลไม้ เพื่อเพิ่มกากใยในการขับถ่าย 3.2 ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทุกวัน หรืออย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง ครั้งละประมาณ 30 นาที โดยการออกกำลังกายที่ถูกต้องเหมาะสม จะช่วยชะลอความเสื่อมโทรมของร่างกายค่ะ 3.3 ควรกินยาได้ถูกโรคถูกขนาดถูกวิธี และตรงตามเวลานั้น โดยต้องมีผู้ดูแลมาคอยจัดยาให้รับประทาน ซึ่งสิ่งสำคัญในการเริ่มใช้ยาคือ การอ่านฉลากยาให้ถี่ถ้วน ตรวจดูวันหมดอายุของยา รับประทานยาตามแพทย์สั่งอย่างสม่ำเสมอ และไม่ควรไปซื้อยามารับประทานเอง 4. การฉีดวัคซีนป้องกันโรคที่เป็นปัญหาในผู้สูงอายุ เช่น วัคซีนคอตีบ วัคซีนบาดทะยัก เป็นต้น 5. แนะนำให้ผู้สูงอายุตรวจสุขภาพประจำปี ได้แก่ การตรวจวัดค่าดัชนีมวลกาย การตรวจวัดค่าความดันโลหิต การตรวจเลือดเพื่อคัดกรองเบาหวานและ HIV การตรวจคัดกรองความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด การตรวจคัดกรองมะเร็ง เช่น มะเร็งลำไส้ มะเร็งตับ มะเร็งปอด การตรวจคัดกรองภาวะซึมเศร้า โดยใช้แบบประเมินภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุ TGDS
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ